สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้คืนนี้นะครับเราก็จะได้ทราบผลแล้วนะครับว่าทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติเดนมาร์กนะฮะใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติอิตาลีนะครับ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้เรามาดูแมตช์จำลองการแข่งขันก่อนครับใน FIFA Online สี่ นะครับ คืนนี้เตะกันตีสองนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ หลายคนก็เชียร์ทีมชาติอังกฤษนะอยากจะให้เข้าไปชิงกับอิตาลีนะครับแต่หลายคนก็เอาใจช่วยเดนมาร์กนะครับที่โอ้โหเกือบจะตกรอบแบ่งกลุ่มอยู่แล้วนะครับแต่ก็ทะลุมาถึงรอบรองนะครับ อ่ะได้ข่าวว่าฟีฟ่าเชิญลิกเซนเนี่ยเข้ามาดู นัดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูนะฮะถ่ายทอดสดคืนนี้นะครับอ่ะมาดูรายชื่อนักเตะทั้งสองทีมในแมตช์จำลองกันก่อนนะครับนี่ฟังเพลงชาติในเกมก่อนครับ <laughs> ค่อนข้างทำออกมาได้เหมือนนะครับ บางคนก็อาจจะเล่นเลยโดยไม่ได้ดู action ต่างๆนะครับแต่ว่าแมตช์แบบนี้เราก็พยายามจัดให้เสมือนจริงนะครับ นี่ จับมือกันด้วยนะครับให้เห็นกัน เต็มๆทุก action แล้วกันนะครับ ส่วนผู้เล่นที่จะลงสนามจริงๆในคืนนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องดูอีกทีนึงนะครับยังเป็นทางการแต่ว่าที่จัดนัดนี้นะฮะก็คาดการคิดว่าไม่ต่างไปจากนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งทีมชาติอังกฤษนะครับน่าจะใช้แผนเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแน่นอนนะครับคู่เซนเตอร์ก็ยังคงเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นสโตนนะครับแบ็กซ้ายแน่นอนครับโรเบโตชอลอส <laughs> ลุคชอนะครับด้านขวาเนี่ยคายวอลเกอร์มิดฟิลด์ตัวรับสองคนก็น่าจะเป็นดีแคนไลส์กับคาวินฟิลิปเหมือนเดิมนะครับปีกด้านซ้ายลาฮิมสลิงนะครับด้านขวาจาดอนซันโชน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงเช่นเคยนะครับเมสันเมาส์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก หน้าเป้าก็เป็นแฮร์รี่เคนครับกัปตันทีมฝั่งเดนมาร์กนะครับใส่เซนเตอร์มาสามคนนะครับผู้รักษาประตูแน่นอนครับเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับเซนเตอร์ตรงกลางซิมงเคียนะครับกัปตันทีมทางฝั่งซ้ายโยอาคิมแอนเดเซนนะครับฝั่งขวาอันเดสคริสเตียนเซนนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับนิโคลายบอเลเซนนะครับฝั่งขวาจาคอบลาเซนนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนโทมัสเดรานี่กับปีแอร์เอมิลฮอยสเบิร์กนะครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าหน้าต่ำสองคนนะฮะก็มียูซุฟโพเซนนะครับกับมาตินเวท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 นี่เป็น อาร์ เก้า ของเดนมาร์กนะครับ <laughs> หน้าเป้าก็เป็นแคสเปอร์โดสเบิร์กแล้วครับ เอาละครับ รอบรองชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ จำลองการแข่งขันใน FIFA Online สี่ นะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งทีมชาติอังกฤษเนี่ยเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีขาวนะครับ ชุดเก่งนะว่ากันว่าก่อนหน้านี้ใครใส่ชุดขาวแล้วชนะตลอดครับแต่ว่า อิตาลีก็มาทำลายสถิตินั้นลงนะครับเมื่อคืนนี้สเปนใส่ชุดขาวครับแต่ว่าแพ้อิตาลีไป อังกฤษทักทายจากลูกโยนของจาดอนซันโชครับแต่ก็ไปเข้ามือชไมเคิลนะครับแล้วตอนนี้ขว้างมาเล่นเร็วเลยครับโดสเบิร์กเบดเวดวิ่งนำทางไปแล้วครับตักแล้วหลบแม็กควายได้หรือไม่ครับโดนชะงักนิดนึงแต่ก็ได้ยิงได้จบครับ แม็กควายเอามาตินเบดเวดไม่อยู่ครับ ดูฮะลูกตักของโดสเบิร์กครับ มีอังกฤษตรงนั้นสามคนฮะแม็กควายดึงจากด้านหลังด้วยนะครับแต่ก็ ยังได้ยิงนะครับมาตินเบดเวดครับ เดนมาร์กได้สวนและได้จบด้วยนะครับเป็นลูกเตะมุมครับ เป็นเท้าซ้ายของโทมัสเดลานี่ครับ ข้างในมีเพื่อนอยู่หลายคนเปิดเข้าไปแม็กควายมงเคลียร์ออกมาได้ครับยังมาเข้าทางเอเดเซนเดลานี่ สวนกับคริสเตนเซนครับย้อนกลับมาที่โฮสเบิร์กโฮสเบิร์กตักลูกนี้ไม่พ้นลุคชอแล้วครับดักได้เอาละครับอังกฤษจะสวนบ้างดีแคนไลส์เป็นคนออกบอลเมสันเมาส์รอจังหวะลาฮิมสเตอร์ลิงครับเติมขึ้นมาหนูหลิงมาแล้วครับลาฮิมสเตอร์ลิง speed ไปดวลกับซิมงเคียลาฮิมสเตอร์ลิงจับบอลยาวเหลี่ยมไม่ดีเสียบอลไปครับมา โอ้โหพลาดโอกาสเอาเมาส์ยังไปใช้ลูกขยันครับเสียบมาแต่ว่าบอลไม่เป็นใจครับบอลกลับไปเป็นฝั่งของเดนมาร์กอีกครั้งหนึ่ง มาเกือบจะสวนได้ดีเลยครับลาฮีมเสียจังหวะไปเลย เดนมาร์กเซตขึ้นมาใหม่ครับ ออกไปทางด้านขวาครับลาเซน ลาเซน speed ไปลาฮีมต้องลงมาช่วยครับแหมจ่ายลูกนี้ติดจอห์นสโตนบอลมาอยู่ที่ดีแคนไลส์ชงมาที่เมสันเมาส์มาทางด้านขวาครับซานโชซานโชรอแฮร์รี่เคนไปไหนไม่รู้ครับตักคืนที่ดีแคนไลส์ครับโอ้โหสีแดงมาเพียบเลยไลส์ตวัดมาลาฮิมสลิง fake ไปไหนก็ไม่รู้ครับย้อนกลับมาเข้าขวาปั่นนิดนึงโอ้โหยิงหมดครับ เบามากครับ <laughs> ไม่เลยลุ้นเลยครับลาฮิมสลิง อังกฤษนัดที่เจอยูเครนเนี่ยต้องบอกว่าลูกเกมเหนือกว่าเยอะนะครับผมแต่ว่าสำหรับเดนมาร์กในคืนนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายนะครับผมแถมกำลังใจของเดนมาร์กเนี่ยมาเต็มแน่นอนครับมาตินเบดเวดพยายามพาบอลขึ้นมาครับติดแนวรับของอังกฤษ แม็กควายสกัดไปได้ครับบอลอยู่ที่ดีแคนไลส์ออกมาแควินฟิลิปออกความไปแล้วครับไลส์ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับออกมาทางด้านซ้ายเมสันเมาส์ พยายามกระชากหนีโอ้โหฮอยส์เบิร์กครับใช้เหลี่ยมดีฮะแย่งบอลกลับไปได้ครับบอลเป็นของเดนมาร์กอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายยาวๆติดจอห์นสโตนเหมือนกันครับ สวนกันไปสวนกันมานะครับตอนนี้เปิดเกมแรกกันนะแต่ว่า เรื่องจริงคืนนี้ ไม่รู้ว่าอังกฤษจะเล่นเน้นรับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับต้องรอรับชมกันนะครับ เมาส์พาบอลมาแล้วจ่ายสั้นๆให้กับเฮลิเคนครับแต่ว่าติดซิมงเคียครับแล้วเดนมาร์กจะได้สวนแล้วครับจังหวะนี้ย้อนมาที่เดลานี่ครับมองหาโดเบิร์กตักลูกนี้ไม่ผ่านจอห์นสโตนครับอังกฤษได้บุกต่อครับ แควินเฟลิปมาที่เมสันเมาส์วนกลับมาบนซ้ายบนขวาปีกยังไม่เติมครับแฮร์รี่เคนเล่นสั้นๆครับลาฮิมสลิงมาแล้วครับลุคชอ เอาละลุคชอได้เติมเกมลุกขึ้นมาบ้างครับแต่ย้อนมาก่อนครับแฮร์รี่เคนยังไม่ประจำตำแหน่ง <laughs> เสียจังหวะไปเลยครับแล้วไปทำฟาวล์เขาด้วยครับผู้ตัดสินให้ไปจังหวะได้เปรียบพออังกฤษได้บอลก็เป่าหยุดเกมแล้วครับแฮร์รี่เคน แม่ เติมช้าไปหน่อยครับ เหมือนตัวเองย้อนกลับมารับบอลนะฮะ แล้วขึ้นไปประจำตำแหน่งไม่ทันแล้วครับลุคชอก็เลยชะงักไป อ่าแล้วมีบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะครับฮอยส์เบิร์ก <laughs> จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ ลาเซนคืนมาที่ฮอยสเบิร์ก เอ้า ลูกนี้ แคลวินฟิลิปครับไปตัดเกมฮอยสเบิร์กซึ่งบาดเจ็บ อยู่ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ จ่ายบอลแรงออกข้างไปแต่ว่าเป็นจังหวะฟาวล์ของทีมชาติอังกฤษเลยครับ ผู้ตัดสินยังใจดีนะครับยังไม่มีแจกใบเหลืองอะไรนะฮะ สามสิบหกนาทีผ่านยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนหนึ่งคลิปจำลองแบบนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เกมการแข่งขันจริงๆจะเป็นยังไงก็ต้องลุ้นกันนะฮะ เล่นต่อครับเดนมาร์กลาเซน จ่ายเข้ามาด้านในครับโดเบิร์กย้อนมาเล่นบอลดีแคนไลส์ประคองอยู่ครับมีมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับจังหวะนี้เบดเวดเข้าซ้ายยังไม่ยิงครับจะแทงไม่พ้นครับติดจอห์นสโตนแล้วอังกฤษจะได้สวนหรือเปล่าครับเมาส์พิงแล้วบังวนหนึ่งรอบสวยครับดีแคนไลส์ออกมาซานโชแฮร์รี่เคนยังไม่ออกตัวครับซานโชไปที่แควินฟิลิปครับเติมขึ้นมาออกไปที่หนูลิงครับลาฮิมเซอร์ลิงลูกชอมาแล้วตบเข้ามาด้านในครับแฮร์รี่เคนย้อนที่สเตอร์ลิงมา ไม่พ้นแล้วครับลาฮิมสเตอร์ลิงพยายามที่จะสอดเข้าไปด้านในครับ แล้วเดนมาร์กตั้งตัวได้แทงมาทางด้านซ้ายครับโพเซน speed หนีคายวอลเกอร์ได้วอลเกอร์ไม่ทันครับโพเซน fake เข้าขวา fake อีกทีนึงครับแม่มีดีแคไลส์ครับลงมาช่วยเกมรับได้สวย โอ้โหแล้ว bomb ไปเลยครับอังกฤษซานโชมงชงเข้าไปด้านในครับแฮร์รี่เคน เก็บได้แทงลูกนี้ลาฮิมสเตอร์ลิงครับหมุนวนไม่จะเสียบอลอีกแล้วครับลาฮิมสเตอร์ลิงยังดีที่มาเข้าทางลูกชอครับ แควินฟิลิปแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแหมคู่นี้ครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ก็มีโอกาสได้ทักทายกันไปเท่าเทียมกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีจังหวะได้ยิงชัดๆเห็นๆเลยฮะดูฮะมีโอกาสยิงกันไปแค่คนละหนึ่งครั้งนะครับและเท่ากรอบหนึ่งครั้งแต่ก็ติดเซฟทั้งสองครั้งเลย เสมอกันศูนย์ศูนย์ครับมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ อังกฤษเนี่ยถึงแม้จะเคยได้แชมป์โลกนะครับแต่ก็ยังไม่เคยได้แชมป์ยูโรมาก่อนเลยนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มดีแล้วเป็นเต็งหนึ่งด้วยนะฮะ บอลอยู่ที่ลาฮิมสเตอร์ลิงครับ speed บอลมาเองเลยแล้วมีเติมขึ้นมาครับคายวอลเกอร์มาจากไหนไม่รู้เข้าซ้ายแล้วโอ้โหยิงทิ้งยิงขว้างครับ คายวอลเกอร์ครับสอดขึ้นมา ไม่มีใครประกบเลยครับไม่มีใครวิ่งตามมานะฮะซิมงเคียร์รู้ตัวอีกทีนึงก็อยู่ด้านหลังวอลเกอร์แล้วนะครับแต่ก็ยิงน่าผิดหวังเยอะเลยครับ ออกกรอบไปเยอะเลยครับคายวอลเกอร์ เดนมาร์กเนี่ยเคยได้แชมป์ยูโรมาครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วหนนี้พวกเขาจะสร้างนิยายบทใหม่ได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันนะฮะออกมาทางด้านขวาครับลาเส้นแหมโยกหลบสเตอร์ลิงได้ครับ แล้วบอลมาถึงโพเซนยัดเข้าไปที่โดสเบิร์กงัดลูกนี้สวยครับ เดลานี่ย้อนกลับมาที่โดเบิร์กตั้งป้อมยิงลูกนี้ติดบล็อกเลยครับบอลมาเข้าทางลาฮิมสเตอร์ลิงครับเอาละครับอังกฤษจะสวนบ้างครับเมสันเมาส์แฮร์รี่เคนฝากไว้สเตอร์ลิงครับ โอเคนยังไม่วิ่งไปครับเซอร์ลิงมองซ้ายมองขวาเอายังไงดีฮะ ให้สั้นๆที่เมาส์ครับทางขวามีซานโชสเตอร์ลิงขอคืนครับ <laughs> คืนมาจริงๆครับ มาที่ไลส์ทีหนึ่งแล้วสเตอร์ลิงขอคืนอีกรอบหนึ่งครับดวลกับเอเดเซนวนกลับมาตวัดมาเมายิงเลย ติดบล็อกครับแล้วก็ฉลับไปเข้ามือของ แคสเปอร์ชไมเคิลครับ พูดถึงแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยคุณพ่อของเขาปีเตอร์ชไมเคิลนะครับสุดยอดตำนานของทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยก็เคยได้แชมป์ยูโรกับทีมชาติเดนมาร์กหนึ่งสมัยนะอย่างที่บอกไปที่เดนมาร์กเคยได้แชมป์หนึ่งครั้งเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยก็อยู่ในชุดนั้นนะครับแล้วชุดนี้เนี่ยลูกนะ <laughs> คนลูกนะครับ แคสเปอร์ชไมเคิลจะทำได้ดีแค่ไหนครับจะสร้างนิยายอีกบทหนึ่งได้หรือเปล่าตามรอยคุณพ่อนะครับต้องลุ้นกันนะฮะ นี่เป็น มี story หลายเรื่องให้พูดคุยกันเลยนะครับจากปีเตอร์สู่แคสเปอร์แต่จังหวะนี้เนี่ยเดนมาร์กได้ฟรีคิกครับ ทางด้านขวาครับ อังกฤษไปทำฟาวล์ คนอยู่ที่บอลตอนนี้เนี่ยเป็นโทมัสเดลานี่นะครับเท้าซ้ายอ้าวแต่เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นกองหน้าฮะ แคสเปอร์โดเบิร์กแคนครับเท้าขวา ตั้งใจจะยิงเลยหรือเปล่าครับยิงยัดเข้าไปเลยครับทุบออกมาครับ <laughs> ยังดีที่มาเข้าทางแฮร์รี่แม็กควายครับ ต้องแก้ไขสถานการณ์จุดอับออกมาให้ได้ครับทีมชาติอังกฤษแล้วออกมาได้แล้วครับซานโชซานโช หลบเอเนเซนได้ครับเอเนเซนนี่หลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยนะครับซานโชพยายามพาตัวครับซานโชไปริมเส้นซานโชจะไปเองครับมีอีกด่านหนึ่งไม่พ้นแล้วครับแม่ ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยครับพยายามที่จะไปเอง เดนมาร์กจะทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโพเซน มองซ้ายมองขวาทางซ้ายก็มีชี้ขอบอลเลยครับโพเซนยังไม่ให้ครับโพเซนโยกหลบวอลเกอร์ได้ย้อนกลับมาที่เบดเวตแล้วบอลมาถึงโพเซนปานโลกเนเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห สุดสวยครับ ยูซุฟโพเซนครับมา ปั่นโคตรสวยครับแล้วเต้นโชว์เลยครับ <laughs> ท่าดีใจ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับ มีฝากไว้ที่มาร์ตินเบดเวตครับแล้วคืนไปที่โพเซนเข้าขวาตรงหน้าหัวกะโหลกพอดีเป๊ะเลยครับแล้วปั่นลูกนี้หมดสิทธิ์รับเลยครับจอร์แดนพิกฟอร์ด แหมผมเท่ซะด้วยดูไกลๆนึกว่าคริส สมอลลิงครับ <laughs> ไม่ใช่นะ เอาละครับทีมชาติเดนมาร์กครับขึ้นนำทีมชาติอังกฤษไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจาก ยูซุฟโพเซนนะครับ เรื่องจริงเนี่ยอังกฤษอาจจะดูเหนือกว่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยในเกมตอนนี้นะครับเดนมาร์กดูดีกว่าด้วยนะครับอ้าวแฮร์รี่เคนครับทำอะไรโชว์ตรงนั้นไม่มีใครขวางแฮร์รี่เคนไปเองยิงยัดง่ายๆแบบนั้นก็โดนบล็อกเลยครับแม่เพื่อนขอบอลไม่จ่ายครับแฮร์รี่เคน เอาละฮะมาตีเบดเวตมาแล้ว อาร์ เก้า แห่งเดนมาร์กเสียบอล <laughs> อย่างดีที่มาเข้าทางเพื่อนครับมาตินเบดเวตอีกทีหนึ่งเบดเวตโดนแม็กควายประกบครับต้องย้อนกลับมาโดสเบิร์กตวัดมาด้านขวาไม่พ้นเลยครับ ติดสเตอร์ลิงพอดีครับบอลอยู่ที่คาวิฟิลิปพักไว้ที่แฮร์รี่เคนฟิลิปแล้วมีลาฮิมสลิงมาไม่วิ่งออกหน้าครับจะวิ่งตบเข้าในครับเสียบอลอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ยังไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับทีมชาติอังกฤษแล้วมาแล้วครับมาตินเบดเวด อาร์ เก้า ของเดนมาร์กจ่ายลูกนี้ติดจอห์นสโตนครับพยายามจ่ายเลียดเข้าไปนะครับ ไม่ถึงเหมือนกันเหลือสิบนาทีแล้วครับตอนนี้อังกฤษต้องบุกหนักแล้วฮะ บุกหนักนะครับคือถ้ายิงประตูไม่ได้นี่แพ้ทันทีนะครับเมสันเมาส์สับลูกนี้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนมาเอง fake แล้วยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแฮร์รี่เคนโอ้โห มามายิงได้เอาในช่วงท้ายเกมครับ ชมเมสันเมาส์ด้วยนะครับพาบอลขึ้นมาแล้วแฮร์รี่เคนเนี่ยดึงตัวประกบออกไปด้วยนะครับ กองหลังเดนมาร์กเนี่ยก็พะวงว่าจะจ่ายจะแทงจะยังไงดีนะครับสรุปใจสั้นๆนะครับแล้วเป็นแฮร์รี่เคน fake shot ด้วยเท้าซ้ายก่อนนะครับล็อกเข้าขวาแล้วบอลกระดอนนิดนึงนะยิงตามน้ำเข้าไปครับ เอาละครับอังกฤษ ตีเสมอได้แล้วครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษแล้วก็อาจจะมีการดวลลูกจุดโทษนะครับคือ ในเรื่องจริงเนี่ยก็มีการดวลลูกจุดโทษหลายหลายคู่มากนะครับที่ผ่านมา ได้ใจเอาใหญ่เลยครับแฮร์รี่เคนมาอีกแล้วครับเนสันเมาส์เมาส์โอ้ยขัวขมำไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ อ่าไม่ฟาวครับ บอลอยู่ที่เบดเวดเบดเวดดีดมาให้กับโพเซนโพเซนย้อนกลับมาเบดเวดวิ่งนำทางซ้ายสุดก็มีขวาสุดก็มีครับ แล้วจังหวะนี้เบดเวดได้บอลโยกเข้าซ้ายแล้วยิงไกลติดปลายมือของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ เอาคนที่เก็บนี่เป็นลุคชอนะอ้าวพิกฟอร์ดยังไงครับผ่านไหมตะคุบสิครับไม่ฟาวครับยิงซ้ำอีกทีติดเซฟครับซ้ำได้ไหมไม่ได้โอ้โหเกือบไปครับอังกฤษซานโชต้องรีบเคลียร์ครับเคลียร์แม่นซะด้วยครับแฮร์รี่เคนเล่นสั้นๆเมสันเมาส์ทดสามนาทีนะครับเมสันเมาส์มีกันแค่สามคนเมาส์เมาส์ยังไงดีครับลาฮิมสลิงหนูลิง fake shot เข้าขวายิงติดบล็อกแล้วมาจากไหนครับดีแคนไลซ้ำเข้าไปสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ยิงช่วงท้ายเกมครับยิงช่วงทดเจ็บครับ ดีแคนไลท์ครับโอ้โหเป็นตัวรับที่สอดขึ้นมาครับ โอ้โหซ้ำลูกยิงของลาฮิมเซอร์ลิงฮะ ดูฮะลาฮิมเซอร์ลิง fake shot หนึ่งทีแล้วยิง เหมือนฉลับติดบล็อกแล้วมาจากไหนไม่รู้ครับตัวซ้ำดีแคนไลท์ครับยิงแหมจ่อๆแบบนี้ก็หมดสิทธิ์รับเลยครับแคสเปอร์ชไมเคิล โอ้มายิงเอาช่วงทดเจ็บแบบนี้ โอ้คิดว่าจะได้ดูช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับแต่มาแบบนี้แล้วเนี่ยผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหรูปเกมต้องบอกว่าเดนมาร์กดูดีกว่านะครับ แต่ว่าฟุตบอลวัดกันที่สกอร์นะครับโอ้โหเป็นฮีโร่คือดีแคนไลซ์นะครับอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเจอกันจริงๆเนี่ยคืนนี้ตีสองนะครับผลการแข่งขันจะเหมือนกับการจำลองการแข่งขันในนัดนี้หรือเปล่านะครับผมก็เอาใจช่วยแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับถึงแม้ว่าส่วนตัวจะเชียร์ อังกฤษนะฮะแต่ว่าลึกๆก็ยังเอาใจช่วยเดนมาร์กอยู่นะครับ ไม่ว่าทีมใดจะเข้าไปชิงนี่ก็เชียร์ลำบากเหลือเกินนะครับ โอเคนะครับดูฟุตบอลให้มีความสุขนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ